ซึ่งในการเก็บงานส่วนของผนังเนี่ยเกือบทุกหลังเลยนะครับเราทำเหมือนกันหมดนะเพื่อที่จะให้ผนังภายในเนี่ยเรียบเหมือนกับในตัวบ้านเขาจะมีวิธีการทำให้ผนังเรียบเนี่ยโดยใช้นะครับปูนนะครับปูนชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปูนสกิมโค้ทนะแต่การฉาบแล้วทาสีไปนี่แหละมันจะไม่เรียบไม่เนียนเหมือนบ้านคนรวย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านภูมิชนกพุทธมณฑลสายห้าหลังนี้เลย โครงการนี้นะครับเรามาต่อเติมห้องครัวหลังบ้านซึ่งจะเป็นห้องครัวที่ลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ต้องบอกว่าเป็นห้องครัวที่แบบจัดหนักจัดเต็มจริงคุณผู้ชมเป็นห้องครัวที่เราเนี่ยทำแบบว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยเหมือนห้องครัวสำหรับบ้านที่แบบราคา high-end เลยนะครับในส่วนตรงนี้วันนี้เนี่ยผมจะมาเน้นย้ำเรื่องของการเก็บงานในส่วนของผนังคุณผู้ชมซึ่งในการเก็บงานส่วนของผนังเนี่ยเกือบทุกหลังเลยนะครับเราทำเหมือนกันหมดนะเพื่อที่จะให้ผนังภายในเนี่ยเรียบเหมือนกับในตัวบ้านซึ่งในตัวบ้านเนี่ยหลายๆโครงการนะครับก็ใช้แบบเดียวกันนั่นก็คือการสกิมผนังนะครับในการสกิมผนังเนี่ยเขาจะมีการแบบขัดผนังให้เรียบนะครับเนาะแล้วก็ทำการทาสีต้องบอกว่าก่อนจะขัดผนังให้เรียบก่อนจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยเขาใช้กระบวนการเดียวกันหมดเลยก็คือมีการก่อผนังมีการฉาบผนังในการฉาบผนังแล้วจะทำยังไงให้ผนังที่ฉาบเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สวยงามเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่บริเวณหลังบ้านของคุณลูกค้านะครับต้องบอกว่าในการที่จะทำห้องครัวเนี่ยเราจะทำตั้งแต่ฐานรากเลยคุณผู้ชมเราลงเสาเข็มทำ footing ทำคานนะครับเทพื้นวางระบบท่อนะครับแล้วก็ขึ้นโครงสร้างมุงหลังคาทำส่วนอื่นๆไปเกือบหมดแล้วคุณผู้ชมในขั้นตอนต่อมาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดหรือเขาเรียกว่าขั้นตอนของงานสถาปัตย์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครัว ปูกระเบื้องผนังปูกระเบื้องพื้นนะครับและขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือการสกิมผนังนะครับในการสกิมเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าเราจะทำการก่อผนังก่อนแล้วก็จะทำการฉาบผนังฉาบผนังเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนะเขาจะฉาบเสร็จแล้วเขาจะทาสีไปใช่ไหมแต่การฉาบแล้วทาสีไปนี่แหละมันจะไม่เรียบไม่เนียนเหมือนบ้านคนรวยอ่ะต้องบอกงี้ผมใช้ว่าบ้านคนรวยแล้วกันเพราะว่าในหมู่บ้านจัดสรรหลายๆหมู่บ้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาหลักล้านขึ้นหมดแล้วนะครับหรือจะแพงๆไปก็คือหลักร้อยล้านแล้วซึ่งบ้านราคาประมาณนั้นน่ะเขาจะมีวิธีการทำให้ผนังเรียบเนี่ยโดยใช้นะครับ ปูนนะครับปูนชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปูนสกิมโค้ทนะปูนสกิมโค้ทเนี่ยต้องบอกว่าในการ skim เนี่ยเขาจะ skim แบบผิวบางๆเลยคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเราฉาบเพื่อให้แบบเอ่อมันหนาขึ้นไม่ใช่นะ สกิมโค้ทคือ skim หนึ่งถึงสอง มิลนะครับก็คือหนาสุดเนี่ยห้ามเกินสามมิลเลยถ้าเกินสามมิลเนี่ยผนังมันอาจจะแตกร้าวกระเทาะออกมาได้ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าก่อนที่เราจะ skim ผิวนะครับเราต้องทำการก่อผนังแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ทำการฉาบเรียบในการฉาบเรียบเนี่ยมันเรียบจริงคุณผู้ชมอ่าดูใกล้ได้เลยเรียบจริงผนังเนี่ยเรียบเนียนเลยแต่ว่าในการเรียบเนียนตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าปูนฉาบเนี่ยเขาจะมีทรายนะครับเป็นส่วนผสมดังนั้นเนี่ยผิวของเขาเนี่ยเมื่อเอามือลูบๆแล้วนะครับจะมีเม็ดทรายเป็นส่วนผสมดังนั้น มันจะไม่เรียบไม่เนียนเหมือนบ้านที่แบบแพงๆอ่ะอ่าดังนั้นเนี่ยขั้นตอนจะมีขั้นตอนเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการ skim coat นั่นเองในการ skim coat ตอนนี้ช่างกำลัง skim อยู่นะครับฝั่งนี้เลยอ่ะเดี๋ยวคุณมาดูใกล้ๆตรงนี้ยังเหลืออีกหน่อยนึงที่เรายังไม่ได้ทำการ skim พอลูบๆเสร็จเนี่ยมันจะเป็นคล้ายเม็ดทราย แล้วคุณเห็นรอยไหมเอออาจจะมีรอยบ้างอันนี้คือรอยเวลาฉาบแล้วเนี่ยนะครับปูนมันทำการคลายน้ำนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆรอยเล็กๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้เรียบให้เนียนให้สวยเนี่ยจะต้องทำการ skim coat นะครับในการ skim coat เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะทำการ skim แล้วก็เสร็จนะจะมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ขั้นตอนในการ skim coat นะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนตอนนี้อุปกรณ์ก็จะมีหลายชนิดมากนะครับอันนี้คือเกียงใบโพเกียงใบโพเนี่ยเราก็จะทำการตักนะครับตัว skim coat นี่แหละนะตัก skim coat เสร็จแล้วก็เอามาไว้ในถังเพื่อเตรียมนะครับตรงนี้ส่วนผสมก็คือหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำประมาณห้าร้อยกรัมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็คนให้เข้ากัน มันจะคนได้เข้ากันแค่ระดับหนึ่งนะเมื่อเข้ากันระดับหนึ่งแล้วนะครับต่อมาก็ต้องใช้นี่เลยสว่านไฟฟ้านะครับ เนาะสว่านไฟฟ้าเนี่ยเราก็ทำการปั่นปูนซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีความถี่ในการหมุนต่อรอบเนี่ยค่อนข้างสูงจะทำให้ส่วนผสมของปูนกับน้ำเนี่ยละเอียดแล้วก็เนียนมากขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้เราผสมเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวผมจะใช้นิ้วของผมเนี่ยตักขึ้นมาคุณผู้ชมอ่ะมาดูใกล้ๆครับนี่เลยนี่ นี่ต้องบอกว่าเหมือนครีมกันแดดเลยนะ อ่าเหมือนครีมกันแดดเลยคุณผู้ชมอารมณ์ประมาณว่าหนืดๆอ่ะเหมือนประมาณครีมกันแดดเลยนะครับตากล้องลองไหม โอเคเหมือนครีมกันแดดเลยนะครับเหนียวประมาณนี้อ่าโอเคอยู่นะครับอ่าผมขอป้ายก่อน เมื่อผสมปูนกับน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปแล้วก็ใช้เกียงโป๊เนี่ยตักเข้ามาเลยอ่าใส่กระบะเตรียมปูนนะครับเอาให้แบบพอดีพอดีอ่ะกับที่เราใช้อ่ะจากนั้นก็ทำการตักเลยช่างอ่าแล้วก็ลุยเลย นี่นะครับยังเหลือพื้นที่อยู่อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า รอบที่หนึ่งเนี่ยเราปาดลูดลงมาได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเอาให้บางที่สุดคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะไม่ได้เสร็จในรอบเดียวนะเราอาจจะเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นรอบที่สองเพื่อที่จะทำให้ผิวปูนเนี่ยนะครับมันเรียบเนียนมากขึ้นสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างถามก่อนว่าเนี่ยรอบแรกที่เราทำการ skim coat
สกินง่ายครับ
ง่ายเลย
ครับ
อ่าอันนี้คือใช้ดิ่งเหลืองเนาะ
ครับผม
ดิ่งเหลืองอ่าต้องบอกว่าดิ่งเหลืองคุณผู้ชมดิ่งเหลืองเนี่ยเนื้อปูนจะเป็นสีขาวเขาจะมีดิ่งเหลืองดิ่งแดงดิ่งเทาเนื้อปูนแต่ละดิ่งเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันนะครับอ่ะตรงนี้รอบแรกแล้วช่างเนาะ
ครับผม
อ่ะเอาให้ครบก่อนเลยช่างครับถ้าเราไม่ใช้ skim coat เนี่ยถ้าเป็นผิวเดิมๆเนี่ยผิวของปูนที่เราทำการก่อผนังแล้วฉาบเนี่ยมันจะเป็นไงครับช่าง
จะเป็นรอยเม็ดทรายครับ
อ่า เป็นเม็ดทรายแล้วมันจะเป็นปัญหายังไงตอนที่เราทาสีบ้าง
ดูไม่สวยนะครับ
ดูไม่สวย
ครับ
คือเอาง่ายๆเลยเวลาเอามือลูบเนี่ยมันจะไม่เนียนแบบนี้
ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นคุณผู้ชมก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบว่าอ่าผิวหน้าเราก็ได้อ่าอันนี้เนี่ยก็เหมือนแบบเราใช้รองพื้นอีกอันนึงนะครับก่อนที่เราจะทำการแต่งหน้าเนาะอ่าแล้วก็ต้องมีการรองพื้นก่อนนะครับซึ่งในการที่เราลง skim coat ไปตรงนี้เนี่ยจะทำให้ผนังเนี่ยเนียนเอามือลูบเนี่ยมันแบบมันเรียบมากๆเลยนะครับและเจ้า skim ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ภายในแล้วก็ภายนอกนะบางทีช่างบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเข้าใจผิดนะว่าดิ่งเหลืองเนี่ยใช้แต่ภายในจริงๆเอาไปใช้ภายนอกก็ได้นะครับอ่าเหลืออีกช่องสุดท้ายแล้วปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ
One hour later.
เมื่อเรานะครับทำการฉาบรอบแรกไปแล้วนะครับทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็มาต่อรอบที่สองกันเลยคุณผู้ชมซึ่งในการอาฉาบแบบนี้นะครับอย่างที่เรียนได้ทราบเนาะพวกเม็ดทรายพวกรอยตามดรอยแบบเอ่อร้าวบางๆตอนที่แบบปูนมันคายน้ำเนี่ยตรงนี้ใช้ได้หมดเลยช่วยได้นะครับแล้วในส่วนรอบแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อฉาบไปแล้วเนี่ยมันก็เนียนแล้วนะแต่ว่าทางบริษัทผมเนี่ยนะครับก็เน้นย้ำช่างเลยนะขอให้ลูกค้าสักสองรอบนะครับจริงๆเนี่ยในการ skim เนี่ยห้าม skim หนาเกินสามมิลอย่างที่ผมย้ำเลยนะถ้าหนาไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะกระเทาะออกนะครับในส่วนของรอบที่สองเนี่ยก็ไม่เกินสามมิลอยู่ดีนะครับและส่วนนี้ครับเมื่อรอบที่สองทำการ skim แล้วช่างผมขออนุญาตถามช่างหน่อยช่างเคยทำมาแล้วหลายหน้างานนะครับถามนิดนึงว่าตอนที่ skim เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรารอบที่สองเสร็จแล้วเนี่ยเรารอแห้งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงจากนั้นเราจะใช้กระดาษทรายมาทำการขัดใช่ไหมช่าง
ต้องครับ
อ่ากระดาษทรายในการขัดผมถามหน่อยว่าขัดยากไหม
ขัดง่ายครับ
ขัดง่ายอุ้ยผมต้องบอกให้เลยนะช่างบางคนที่บอกว่าขัดจนกล้ามขึ้นเลยนะ <laughs> เพราะว่าบางชนิดเนี่ยในการ skim เนี่ยนะครับต้องบอกว่าปูนบางชนิดเนี่ยนะครับมันขัดยากมากคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้ช่างจะเปลืองแรงมากๆเราช่างเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยนิยมกันนะครับแต่ปูนลูกดิ่งนะครับปูนลูกดิ่งเหลืองเนี่ยตัว skim coat ตัวนี้เนี่ยขัดง่ายอันนี้ผมบอกเลยนะเพราะว่าหลายๆหน้างานนะครับทางบริษัทเนี่ยจะเป็นคนสั่งวัสดุเข้าหน้างานให้กับช่างดังนั้นเนี่ยทางบริษัทก็จะเลือกวัสดุที่เหมาะสมแล้วก็ให้ช่างเนี่ยง่ายต่อการทำงานด้วยนะครับต้องบอกว่าได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ ง่ายต่อช่างด้วย ในการที่ง่ายต่อการทำงานของช่างเนี่ยช่างเนี่ยเขาก็จะชอบในการทำงานแบบนี้ เขาก็จะมีกำลังในการทำงาน และงานที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเรียบเนียน แต่ถ้าไปเจอแบบยากๆหินๆเลยเนี่ยนะครับใช้วัสดุหรือใช้วัตถุดิบที่ไม่ดีในการทำงานเนี่ยช่างเขาก็จะเหนื่อย ผลงานออกมาอาจจะไม่เรียบร้อยก็ได้นะครับ
Five hours later.
และขั้นตอนต่อมานะครับ นั่นก็คือการเอากระดาษทรายเนี่ยมาขัด ส่วนมากเนี่ยจะใช้เบอร์ร้อยถึงเบอร์สองร้อยนะครับ ซึ่งกระดาษทรายตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตได้เลยเห็นไหมขัด ขัดง่ายมากเห็นไหม ฝุ่นผงเนี่ยกระจายเต็มเลยนะครับ คือลูบนิดเดียวเนี่ยก็ออกแล้ว ถามช่างให้ช่างเน้นอีกทีนึงขัดง่ายไหมช่าง
ง่ายครับง่าย
ชอบไหมดิ่งเหลืองเนี่ย
ชอบครับ
ลูกดิ่งเหลืองนี่คือง่ายต่อการทำงานเลยเนาะ
ครับใช้มือลูบๆก็ออกแล้วครับ
เออบางทีช่างก็เขินนะ <laughs> โอเคเอาลุยต่อช่างลุยต่อ เมื่อทำการขัดกระดาษทรายเสร็จหมดแล้วคุณผู้ชมต่อมาคือทำความสะอาดพื้นผิวนะ เราจะเอาไม้กวาดเนี่ยอ่อนๆตรงนี้นะครับ มากวาดมาลูบนะครับ เพื่อที่จะให้ฝุ่นผงนะครับ ที่ติดตามผนังตอนที่เราทำการขัดเนี่ยออกให้หมดนะครับอ่าช่างก็ใช้ไม้กวาดกวาดเรียบนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อกวาดเสร็จแล้วนะครับ ช่างบางท่านเนี่ยก็อาจจะใช้ฟองน้ำชุบน้ำรูปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดพื้นผิว เพื่อที่จะเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะทำการทาสีนะครับ ซึ่งในการทาสีพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราก็จะต้องทาสีรองพื้น แล้วก็ทาสีจริงเป็นไปตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ในหน้างานแบบนี้คุณผู้ชมแอบขายของอีกนิดนึง สังเกตไหมตรงเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราจะปูกระเบื้องผนังให้ แต่พ้นระยะเคาน์เตอร์ครัวไปคุณผู้ชม เราจะทำการฉาบผนังให้เรียบ แล้วก็ทาด้วยสีเช็ดล้างนะครับ ซึ่งหน้างานในงานต่อเติมทุกหน้างาน ถ้าคุณลูกค้าต้องการที่จะปูกระเบื้องผนังเต็ม ในการ สกิมโค้ท แบบนี้ก็จะไม่มีเนาะ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการปูกระเบื้องผนังเฉพาะระยะเคาน์เตอร์แบบนี้ นะครับ ผนังที่ไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ จะเป็นการฉาบเรียบแล้วก็ สกิมโค้ท แล้วก็ทาด้วยสีเช็ดล้างให้ ซึ่งเมื่อทำการทาสีเสร็จแล้วเอามือมาลูบได้เลย เนียนกริบแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปูลูกดิ่งเหลืองสกิมโค้ท ต้องบอกว่าในหลาย ๆ หน้างานเนี่ยก็ใช้ปูนชนิดนี้ค่อนข้างเยอะเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นผนังที่เราก่อใหม่ ผนัง precast หรือผนังอื่น ๆ ที่ต้องการทำให้ผิวเรียบโดยการ สกิมโค้ท อย่าลืมปูนลูกดิ่งเหลืองสกิมโค้ท ใช้ได้ทั้งภายนอกภายใน สกิมตามดเม็ดทรายอื่น ๆ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อผลิตภัณฑ์สามารถดูที่ใต้ล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ให้ แล้วก็ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับของลูกดิ่งนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าอยากต่อเติมอย่าลืมสอแสงทองการช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ